สวัสดีครับ ตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ มื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาหาตกปลาหน้าดินนะครับ อยู่แม่น้ำสงครามเฮานี่แหละเนาะ หมายเก่าหมายเดิมครับ กับบรรยากาศฟ้าครึ้มๆครับ เป็นแต่ฝนตกค่ำเนาะมื้อนี้ <laughs> มากับน้องแพรวครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เป็นแต่เปียกกับน้องแพรว
เป็นตะเปียกจ้า
<laughs>
ฟ้าฮ้องแล้ว
ฟ้าฮ้องมาเรื่อยๆนะครับ พายุเข้าบ่น้องแพรว
น่าจะแม่น
ฟ้าครึ้มเนาะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เป็นอุปสรรคของเฮาดอกครับ พุ่นครับปลาขึ้นแล้ว ยั่วยวนแท้เนาะ
เนียน
<laughs> เดี๋ยวเฮามาลุ้นนำกันครับ ว่ามื้อนี้เราจะได้ปลาเมียบ้านบ่เนาะ
พี่ โอ้โหโอ้กดหัวยังๆเลย
อยู่ไปน้องแพรว
สายย้อนแล้ว โอ้ อยู่
โอ้สองคันพี่น้อง
โอ้สองคันใส่ใส่ใส่ พันกันบ่
บ่แต่ว่า อันนี้อยู่
โอ้ แป้งจ้า ว่าเป็นปลาแย่เนาะ
กินพร้อมกันครับมันๆครับพี่น้อง
มันมานจ้าแต่เช้าเลย เพิ่งตีเบ็ดลงไปเนาะ พี่เร็วเร็วเร็วพี่พี่พี่เหลืองเหลืองพี่เล่นเล่น เร็ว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 
อยู่
อยู่ปะ อยู่
โอ้ย
โอ้ยตื่นเต้นเรื่อยเว้ย
มาแบบรัวๆเลยบัด
<laughs> แต่เช้าเลยจ้า ใส่ล่ะปลาเฮา ทางพุ่นจ้า
กำมัง
ปลากระมัง หรือปลาคุณแปงเนาะ โอ้ ไซส์กำลังสวยจ้า
มื้อนี้ได้แล่นแต่เช้าเลยครับ
ออกกำลังกาย อากาศเย็น อากาศเย็น แล่นแล่นแล่น
มันๆ ครับ
มันๆ จ้า โอ้ เสียงฟ้า เสียงฝน โอ้ โอ้ แป้งบ่ อาจจะเป็นอีแป้งสายย้อนอยู่ อยู่แล้ว โอ้ แม่นบ่ โอ้ ตัวใหญ่เด้นี่ ตัวใหญ่บ่ ป๊าด
นี่คือบ่ใหญ่บ่ กดแฮงแท้ โอ้ ตัวน้อยกดแฮงพี่น้อง
โอ้ ตัวน้อยกดแฮง โอ้ ไซส์เดียวกันเบิดเลยจ้า
มันครับ
มันๆ จ้า มันๆ ไซส์เดียวกันเบิดเลย ไซส์กำลังสวย
กำลังปิ้ง
<laughs> ไซส์กำลังแซ่บ <laughs> พี่ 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 คันเหลือง คันเหลือง เร็ว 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 เร็ว
เลย เลย
ได้ละปลา
อยู่บ่ล่ะ
อยู่ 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 เออ หัวแต่ตีห้ำลงไปเนาะ เอ้า กินอยู่สองหลังนี่บ่ บางใดนี่ก็สองหลัง <laughs> มันมานจ้า ไซส์เดียวกันเบิดเลยปลา ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจ้า เทิงฝนเทิงลมมาแล้ว แต่บ่ทันได้ตกแฮงปานใดเนาะ ก็ยังพอตกเบ็ดได้ นั่งลุ้นเบ็ดได้จ้า ย้ายมุมเข้ามาหลบฝนทางนี้เนาะจ้า เพราะว่าทางนั้นฝนตกแฮงเมื่อกี้นี่ เริ่มเปียกแล้วจ้า ฝนตกแดดออก <laughs> บรรยากาศค่อนข้างดีนะจ้า ย้ายลงมาฝั่งนี้แล้วเนาะจ้า พี่ตุ้มกำลังเปลี่ยนเหยื่อ เพราะว่าฝนเซาตกไปแล้ว
สายย้อนป่าสาย
อยู่แล้ว
ตอดอยู่บ่วะ
ฮะ
ตอดอยู่บ่
ตอดแล้วเนาะ
โอ้ ปลาอยู่แล้วพี่น้อง
โอ้ ปลาอยู่แล้ว
ตีได้ เขาจะตีลงไป
<laughs> เหยื่อใหม่เด้ เหยื่อใหม่แซ่บเนาะ พุ้นนะ ยังเป็นก้อนอยู่
มาแล้วครับ
มันๆ จ้า หลังฝนตก มาเรื่อยๆ ปลาเฮา
เหมือนกระดิ่งกับบ่สั่น
<laughs> เอ้า แม่นอยู่แล้วบ่พี่ โอ้ ปลากระมัง เอาอีกแล้วจ้า
อยู่แล้ว
ฮะ
อยู่ก็บ่อยู่
อยู่หรือบ่อยู่
อยู่
อยู่
โอ้ จะใส่หน่อยๆ ปลาบ่ทันใหญ่เนาะ ตัวนี้หนีหมดแล้ว ไปน้ำน้ำหมด
ปลาใหญ่บ่ทัน
สวยครับ มาเรื่อยๆ ปลาแดดเดียวเฮา
โอ้ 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 เขียว ปาด
อยู่บ่เนาะน้องแพ้ว
ก็สั่น อยู่ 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 โอ้
เปียงหน่อยสิ
ปลาอีแปงแล้วนี่ ลักษณะนี่ ฮะ
กดแท่งเดียวสนุก
กดเป็นตาย้านเนาะ
อยู่เนาะ
อยู่ๆ นั่นมาแล้ว มาแล้ว
ตัวน้อย
ๆ ปลาตัวน้อยๆ กูดแฮงปานว่าปลานวลจันทร์ 2 โล
ตัวน้อยกูดแฮงครับพี่น้อง
มาเรื่อยๆ จ้า ปลาหลังฝน <laughs> ปลามาหลังฝน
เมนูเฮามื้อนี้เนาะครับ น้องแพรวว่าจะย่างปลาตำบักกอนะครับ กินเที่ยงเนาะ ปลาอีแป้งที่เฮาได้มาช่วงเช้านะครับ มื้อนี้ก็มีของฝากจาก FC นะครับ ส่งมาให้เนาะ ส่งมาจากไสล่ะน้องแพรว
ส่งมาทางภาคใต้จ้า
<laughs> ของฝากจากภาคใต้ครับ เดินทางไกลเลย
เราจะแกะเบิ่งนะจ้า ว่ามีหยังแหน่ มีดเฮาบ่เข้า หรือว่าจั่งใด
<laughs> สงสัยมีดบ่เข้าแหละ
หรือว่าย้านบาด โอ้ ปลา
รอปลาสุกครับ ปลาก็กำลังสุก
สองชั้น
สองชั้นนะ ระวังมือเด้อ ใช้เวลาจักหน่อยนะครับพี่น้อง <laughs> ต้องบ่ได้เอากรรไกรมาเนาะ
อันนี้ของน้องเต้ย
อ๋อ อันนี้
ฝากมาให้น้องเต้ยนำนะจ้า
<laughs> บ่รู้ว่าเป็นอิหยังเนาะ เดี๋ยวเราเอาไปให้น้องเต้ยครับ
อันนี้ของแพรว
อิหยังล่ะน้องแพรว
อิหยังล่ะฮะ
กระเป๋าบ่
โอ้ กระเป๋า
<laughs>
ไว้ใส่โทรศัพท์กับเงินเหรียญจ้า
<laughs> มีเงินให้ใส่บ่ล่ะ
มีเงินเหรียญให้ใส่อยู่
<laughs> สวยงามนะครับ ขอบคุณหลายๆ
เงินเหรียญ โอ้ ของพี่ตุ้มจ้า
มันหยังล่ะ
ก็ว่านาฬิกา
น่าจะเป็นนาฬิกานะครับ โอ้ แม่นบ่
นาฬิกา
<laughs> นาฬิกาครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ
อันนี้ก็นาฬิกาคือเก่าจ้า ของแพรว
<laughs> ได้ผู้ละเรือน
โอ้ อันนี้ก็ของแพรวอีก น่าจะเป็น
แม่นหยังล่ะ
นาฬิกาคือกันนะจ้า
นาฬิกาคือกล่องแบนๆ
นาฬิกาหรือสายนาฬิกา แกะเบิ่งก่อน
<laughs>
เพื่อความอยากรู้
<laughs> เพื่อความแน่ใจ
เพื่อความแน่ใจ
เพื่อได้ไปให้น้องเบิ่งนำ
จ้า นาฬิกา
อ๋อ
ของคาซิโอมีนาฬิกาแล้วเนาะ
แต่เครื่องงามๆครับ
จ้า
เดี๋ยวของน้องเต้ก็เอาไปให้น้องเต้อยู่บ้านเนาะครับ
จ้า เอาไปยกกล่องแบบนี้ล่ะเนาะ
<laughs>
ขอบคุณหลายๆค่ะ สำหรับของฝากจ้า
ขอบคุณหลายๆเนาะครับ โอ้
ใกล้จะสุกแล้ว
เหลืองอร่ามเลย
ใกล้จะได้กินแล้ว
<laughs> น้องแพรวลืมเอาซ้อนมาครับพี่น้อง
เครื่องเก่าแล้วเนาะ
ได้แข้งโคกเอา <laughs> ตามมีตามเกิดครับ <laughs> โอ้ สีสันบ่ธรรมดาครับ ขนาดลืมซ้อน
<laughs>
บ่ได้เกี่ยวกับซ้อนดอกแม่นบ่
บ่ได้เกี่ยวดอก
อยู่กับฝีมือ
แม่น
<laughs> สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ขวมเล่นบ่
จั่งใดเฮาก็ขวมเลย
<laughs>
อุ้ย
ขวมโคกเอาเลยครับ คักปานหยัง
เรียบร้อยจ้า
<laughs> ตำบักหุ่งเฮาเนาะครับ มื้อนี้มีหอยพร้อมเนาะ หลานเอามาฝากครับ ขาดบ่ได้ก็คือข้าวปุ้นน้องแพรว <laughs> ปิ้งปลาเฮาครับ เหลืองอ้อยห้อย เหลืองอิหยังน้องแพรว เหลืองเกลือบ่
เหลืองเกลือ เหลืองปาน
ปลากำลังเริ่มมันเนาะครับ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว เป็นตาเค็มดีแท้
เอ้า สิกินข้างนอกเหรอ กินข้างนอกก็ได้
ซิมก่อนพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ เนื้อแน่นๆเลย ก้างหลายจักหน่อย ปลาตะเพียน
ปลากระมัง
<laughs>
ก็ซิมไปแล้วคำหนึ่ง ก้างหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าแซ่บ
ระวังก้างเด้อ
มาจ้า กินข้าวนำกันจ้า ข้าวเที่ยง ข้าวบ่ายเนาะ
มาครับพี่น้อง <laughs> กินข้าวนำกันครับ ช่วงเที่ยง ช่วงบ่ายพุ้นแหละครับ <laughs> บ่ายแล้วเนาะ
จ้า หลายอย่างเลยจ้า เมนูเฮามื้อนี้
<laughs>
กินข้าวปลาแซ่บๆนำกันจ้า
มื้อนี้ใส่มืออย่างเดียวเลย เฮาบ่มีช้อนนะน้องแพรว
จ้า บ่มีแนวซด
ลืมเนาะครับ
ใส่มือแล้วเนาะ จั่งค่อยแซ่บ กินแบบบ้านๆ เฮา
จั่งซี้เลยครับพี่น้อง
แซ่บ
หอมใบเลื่อยตะไนเลย ครับผม มีแต่หน่วยใหญ่เลยครับ หอยแม่น้ำสงครามเฮาเนาะ
ขมจ้ะ หวานอยู่ หวานดีอยู่จ้ะ
หอยจุ๊บ หอยขมเนาะครับ แต่หน่วยใหญ่เลย หอยนี่อยู่แม่น้ำสงครามนะครับ น้องชายไปงุมเอา ได้หลายก็เลยเอามาฝากนะครับ หลานครับ
หลาน
หลาน ลุ้นเบ็ดไปนำกันครับ ช่วงบ่ายๆ เฮายังบ่มีปลานวลจันทร์เนาะ มื้อนี้ได้แต่ปลากระมังครับ รอลุ้นช่วงบ่ายไปว่าจะมีคือบ่มี <laughs> ว่าเฮาจะได้ปลานวลจันทร์เมือบ้านบ่น้องแพรว <laughs> ลุ้นเบ็ดไปนำกันครับ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 แล้วเนาะจ้า ตั้งแต่เฮากินข้าวมาปลาก็ยังเงียบอยู่ แต่ว่าฝนกับลมบ่เงียบจ้า มาอีกแล้ว ค่อนข้างแฮงอยู่เนาะลม ขี้ฟ้าทางปู้นก็เป็นมืดๆ มาแล้วจ้า เทิงหัวนี่ก็มืด <laughs> ลุ้นไปนำกันอีกจักหน่อยจ้า โอ้โห เอาแล้ว คันแรก อยู่บ่ ก็เป็นเบาแว่งๆ ว่าซั่น
จัก น่าจะบ่อยู่น้องแพรว
บ่อยู่บ่
สายเส้นยนต์
เขาแล่นต่ำ
เฮ็ดให้ บ่ทันครับพี่น้อง เอาไหม เอาไหมเฮา
เฮ็ดให้ตกใจแล้วก็จากไปเลย บ่เป็นหยังจ้า บ่เป็นหยัง
ฝนมาปลามา <laughs> ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 3 กว่าๆ เนาะครับ แดดลมลมตกแล้วเนาะครับ ปลาบ่ใคร่กินเบ็ดครับ ช่วงบ่ายมาเนาะ เพิ่งมาได้ตัวหนึ่ง ตัวสุดท้าย ตอนเก็บเบ็ดขึ้นมาเนาะครับ ก็ขอโทษขออภัยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลารวมนำกันครับ นี่นะครับ ปลาเฮา ปลากระมัง ตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายหมาน ตัวสุดท้ายตอนเก็บเบ็ดเนาะ ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> นอกนั้นมีแต่ตัวน้อยๆครับ ปลาเฮาก็ยังบ่ทันได้ได้ตัวใหญ่คือเก่าเนาะน้องแพรว
จ้า
ตามล่าต่อไป
ใหญ่บ่ทัน
<laughs> ปลานวลจันทร์เฮาก็บ่ทันได้ได้นะครับ ยัง เดี๋ยวโอกาสดีๆ <laughs> ยังบ่ยอมเนาะน้องแพรว
จักมื้อละ
<laughs> ต้องมีจักมื้อเนาะ <laughs> เดี๋ยวโอกาสดีๆครับ จะมาล่ามาลุย มาลุ้นนำกัน <laughs> มาตกให้พี่ให้น้องเบิ่งใหม่นะครับ ไว้โอกาสดีๆ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาตลอดนะครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ